คุณมดดำคชาภาร่วมแสดงความยินดีในงานฉลองก้าวสู่ปีที่ 8 ของ AmaranteClinic จัดขึ้นที่ AmaranteClinic สาขาบางนาอเวนิว ฟอร์โยปาร์ค เมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาพร้อมยอมรับหน้าเด็กลงด้วยโปรแกรมฉีดฟิลเลอร์จริงครับ โดย AmaranteClinic เป็นคลินิกความงามชั้นนำของไทยที่มีดาราเซเลบมากมายให้ความเชื่อมั่น ภายใต้การบริหารงานของคุณหมอต้น นายแพทย์สฤษดิ์ตันติอภิชาติ Medical Director ประจำ AmaranteClinic ซึ่งที่นี่เน้นนวัตกรรมความงามที่ทันสมัยมีคุณภาพ ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับโลก มีหลากหลายเทคโนโลยีแบบครบวงจร ที่เข้ามาช่วยให้การดูแลตัวเองเป็นเรื่องง่ายขึ้น ตั้งแต่โปรแกรมปรับรูปหน้า เลเซอร์กลุ่มต่างๆ โปรแกรมดูแลรูปร่าง รวมทั้งศัลยกรรม โดยคุณหมอต้นเน้นย้ำถึงความปลอดภัยของคนไข้เป็นหลัก การทำอยู่ในความพอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดูละมุน และยังคงความเป็นอัตลักษณ์ของคนคนนั้นด้วยครับ
ครับวันนี้เหมือนเป็นงานฉลองครบรอบ8ปีกับ Amarante ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ทางเราเนี่ยครับก็เปิดมาประมาณเกือบเข้าสู่ปีที่ 8 แล้วครับ ก็ให้บริการในเรื่องของความสวยความงามดูแลผิวหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับแต่งรูปหน้านะฮะดูแลทำทรีทเมนต์เลเซอร์ผิวหน้า หรือว่าตอนนี้เราก็มีแผนจะทำเรื่องของศัลยกรรมเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ
อย่างในความสำเร็จก็เพิ่งได้รับรางวัลมาถูกไหมคะ
ใช่ครับ ตอนนี้เราก็ได้รับรางวัลของบริษัทฟิลเลอร์ของบริษัท Allergan นี่เป็นบริษัทของอเมริกาครับเราได้รับรางวัล มียอดใช้สูงสุดติดต่อกันมา 6-7 ปีแล้วนะครับ โดยที่ปีล่าสุดเนี่ยได้รับรางวัลสูงสุดทั้ง 3 พอร์ตของบริษัท Allergan เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟิลเลอร์ตัวโบท็อกซ์หรือว่าตัวเครื่องช่วยในเรื่องของสัดส่วนก็คือ CoolSculpt นะครับ
ค่ะอย่างคุณหมอเองร่วมกับพี่มดดำเป็นไงบ้างคะ
อ๋อคุณมดดำน่ารักมากครับ
ว้ายจริงเหรอ
<laughs> คุณมดดำน่ารักมากครับก็คุณมดดำเนี่ยจริงๆเรื่องของปัญหาของมดดำเนี่ยจริงๆคุณมดดำเนี่ยโครงสร้างใบหน้าค่อนข้างดีอยู่แล้วแต่ว่า
ไม่ดีฮะแก้ตลอด
อาจจะมีบางส่วนที่แบบอาจจะมาปรับให้บ้างอะไรเงี้ยฮะแล้วทำให้โครงสร้างของมดดำเนี่ยดูเป๊ะขึ้นดูเด็กดูหวานขึ้นด้วยนะครับดูละมุนขึ้น
ค่ะเนี่ย อย่างพี่มดดำเองทำไมถึงเลือกตัดสินใจมาที่นี่อะคะ
เพราะตอนแรกไม่กล้าฉีดฟิลเลอร์ไง
ค่ะ
ฉีดแต่โบท็อกซ์เสร็จแล้ว มันดื้อโบท็อกซ์อ่ะฉีดแล้วไม่ขึ้นอ่ะ แทบจะกินอยู่แล้วเมื่อก่อนแบบฉีดโบท็อกซ์ทุกอาทิตย์นะ
เอาเหรอคะ
จนแบบฉีดแล้วทำไมกูยิ่งฉีดยิ่งย้วยวะอะไรเงี้ยนึกออกปะล่ะ ปรากฏว่าก็หมอก็เลยมาหาหมอหมอบอกเฮ้ยคุณจะต้องเริ่มฟิลเลอร์แล้ว แต่เราอ่านข่าวฟิลเลอร์ตาบอดตลอดเลยใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ถูกต้องปะฟิลเลอร์ไม่เน่าก็ตาบอดอะไรเงี้ย
ใช่
ปรากฏหมอบอกเฮ้ยคุณใจเย็นๆก่อนอะไรเงี้ย ก็ หลังจากนั้นหมอบอกเนี่ยคุณก็ตรงนี้ก็ย้วยแล้วเนี่ย หมอก็ค่อยๆเริ่มปรับแล้วก็ได้มีโอกาสชอบอะไรที่แบบว่าเทคโนโลยีใหม่ๆอ่ะ
คือแปลว่าเปิดใจที่แรกกับการฉีดฟิลเลอร์กับคุณหมอเลย
กับหมอคนแรกเลยในชีวิตนะฮะ
ค่ะ
ไม่เคยฉีดปกติเนี่ยโบท็อกเนี่ยฉีดกันแบบสู้ตายตอนแรกก็บอกว่าปาล์มช่วยดูข้อมูลก่อนนะก็คือเอาละบอก แม่แม่นใจได้เลยแบบว่าหมอเขาเป็นของอาจารย์หมออย่างที่สองปุ๊บอุ้ยอาจารย์หมอทำไมมันดูเด็กแล้วหล่ออย่างงี้วะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะก็เลยปาล์มไหนลองมาที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็รู้สึกดีขึ้น
อย่างในเรื่องนวัตกรรมที่นี่ค่ะคุณหมอมันแตกต่างกับสถาบันคลินิกความงามที่อื่นยังไงบ้างอะคะ
ส่วนใหญ่ในเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยเราก็พยายามดูนวัตกรรมที่ใหม่ณตอนนี้นะครับแล้วก็ผ่านอย.ทั้งเมืองนอกแล้วก็เมืองไทยนะครับอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยเราก็เอานวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการ lifting เข้ามาใหม่ก็อย่างเช่นพวกกลุ่มโปรแกรม M-Face ที่ช่วยในเรื่องของการ lifting แล้วก็ช่วยในเรื่องของการกระชับผิวไปในตัวโดยที่ใช้เวลาสั้นมากแค่20นาทีแล้วก็ไม่เจ็บด้วย
อืม
อย่างพี่มดดำก็คือได้มาลองนวัตกรรมใหม่ที่นี่นอกจากฟิลเลอร์แล้วก็คือมีตัว
นะฮะ
โอ้ทุกอย่างเลย Emface ตัวเนี้ยมันดีมาก
Emface ใช่ไหมคะ ค่ะ
ก็คือเป็นคนที่ชอบอ่านอยู่แล้วอะพวกนวัตกรรมของหมออะไรเงี้ย
ค่ะ
ปรากฏว่านี่มันมีการใช้คลื่นแม่เหล็กมันมีการใช้แบบว่าคลื่นวิทยุอะไรเงี้ยมาทำเกี่ยวกับทำให้หน้าเราไม่เยินกว่าเดิมอะไรเงี้ย
พอหลังจากเหมือนเราได้ลองนวัตกรรมใหม่ๆที่นี่หลายคนทักพี่มดดำหน้าเด็กลงหรือว่าเปลี่ยนไปเยอะไหมอะไรเงี้ย
ก็เด็กลงก็ คนเราไอเด็กลงดูดีขึ้นไม่รู้ว่าแต่มันไม่เยินมากขึ้นจบแล้วเนาะ
ก็แบบมีเพื่อนดารามาตามพี่มดดำ
ไอ้ดู ไอ้ที่แบบว่าโทษถ้าสมมติแอปบอกดีขึ้นสวยขึ้นมันไม่ได้สวยขึ้นนะแต่มันแบบว่า
อืม ก็แย่ลงไป
ไม่ น่าเกลียดกว่าเดิมจบแล้วถูกต้องปะตื่นมาไม่ต้องตกใจกับหน้าตัวเองพอแล้วแค่นั้นพอแล้ว
เอาตัวเราดีกว่า ค่ะอย่างนี้ก็ว่ามีเพื่อนดาราหลายๆคนก็ตามพี่มดดำมา
ราคา
ก็มาก็แบบว่าอย่างที่แบบว่า
ที่นี่เหมือนกัน
หลายๆคนอะบางทีแบบเฮ้ยอย่างอีพอยยังไงแบบว่าถ้าสมมติมันไม่มาทำเนี่ยมันกลัวเข็มอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่าถ้าพวกมึงไม่ทำก็ไปอยู่บาร์โฮส เพราะว่ามึงไม่มีโอกาสได้แบบว่า ก็เล่นละครไปแล้วหน้าใหญ่ เหมาะกับเล่นกับวัวกับควายอ่ะบางทีอ่ะ ก็เลยบอกจนในสุดเฮ้ยไอ้พอยมาทำปุ๊บอย่างนั้นอ่ะมันก็ยังบอกหล่อขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
อย่างคุณหมอก็คือมือเบาอะไรอย่างเงี้ยครับพี่มดดำ
มือเบาเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็ต้องยอมรับว่าหมอเก่งอ่ะแล้วก็
ค่ะ
อย่างฟิลเลอร์อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเวลามันมาทำกับหมอมันสามารถทำงานต่อได้เลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะตอนแรกมาหาหมอตอนแรกคิดว่าไอ้ปุ๊กโกะเขาพยายามจะเป่าหูแม่แม่ต้องไปเกาหลีกับหนูนะ บอกปุ๊กโกะแต่ไปเกาหลีไม่ต้องอยู่กี่วัน10 วันแม่อ๋อมึงทำไปคนเดียวแต่กูยอมเยินคือแบบ มันไม่สามารถหยุดงานได้10 วันอ่ะก็เลยบอกหมอ2อย่างคือตามันตกสุดๆแล้วเนี่ยเอายังไงดี
ค่ะ ค่ะ
หมอบอกถ้าอย่างนั้นคุณลองเอาฟิลเลอร์ฉีดก่อนว่ามันขึ้นหรือเปล่าเพราะตอนนั้นแบบสไตล์แบบดูทีวีนึกว่าตัวเองเฮ้ยไหนรองประธานสภาไหนพิธีไหนมดดำวะมันแยกไม่ออกแล้วจริงๆนะ
ทำไมต้องเปรียบเทียบ
แรง
ฮะ
ทำไมต้องไปเปรียบเทียบ
คุณพาดพิงกัน
เข้าใจป่ะ ไหนพ่อไหนตัวเองวะแบบแล้วยิ่งแบบว่าตอนเวลาข่าวใส่ไข่แล้วแบบมันถ่ายทอดสดประชุมสภา แล้วแบบว่าเวลามันเป็นอยู่ในห้องโอบีมันจะมีทุกช่องอ่ะเราตกเฮ้ยไหนพ่อไหนเราวะอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่า หมอ
อย่างนี้ต่อให้ close up ก็ไม่กลัวถูกไหมคะ
ไม่กูแบบก็ยังมันก็บอกไงไอ้สวยมันคงไม่สวยหรอกแต่อย่าให้เยินแล้วก็ตกใจกว่าเดิมพอแล้ว
ค่ะ
ราคาจับต้องได้ใช่ไหมคะ
ครับ
คุณหมอเผื่อคนสนใจอยากจะมาแบบ
ได้ฮะ
ก็จะเป็นส่วนใหญ่เราก็ตั้งราคาเป็น reasonable price อะครับก็อยู่ในระดับที่จับต้องได้อยู่ในระดับที่เหมาะสมอยู่แล้วครับ
ซึ่งเนี้ย
อย่างนี้
มันดูถูกกว่าไปทำที่เมืองนอกอะ
ค่ะ
แล้วแบบว่ามันได้ผลระยะยาวแล้วก็มีคน follow up ให้คุณต่อด้วย
อย่างนี้ภายในอนาคตจะมีโอกาสที่จะเปิดสาขาเพิ่มไหมคะคุณหมอ
มีครับแต่ว่าเราก็อาจจะต้องเตรียมความพร้อมนิดหนึ่งครับก็คือเรื่องของ plan ในการ จัดในเรื่องของ องค์ความรู้ต่างๆหรือว่าเตรียมแพทย์ให้
ค่ะ
ทุกๆสาขาเนี่ยให้มีคุณภาพใกล้เคียงกัน นะครับก็คือเราดูเรื่องของคุณภาพด้วย นะฮะ
แต่เห็นบอกคุณหมอเป็นมือหนึ่งในเรื่องของฟิลเลอร์แต่หลายคนก็ยังกลัวในเรื่องของฟิลเลอร์จริงๆอยากให้คุณหมอแบบให้ความไว้วางใจเพราะเดี๋ยวนี้ฟิลเลอร์ปลอมมันก็เยอะหมอ
อืมจริงๆ
ครับ
กระเป๋ามันก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆฟิลเลอร์นี่ก็เพิ่งเป็นข่าวไม่นานมานี้เองนะฮะก็คือที่ฉีดไปแล้วเนื้อตายตรงบริเวณร่องแก้มเนาะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยโดยตัวของมันเองอะครับฟิลเลอร์เนี่ยเป็นสารที่ผ่านอย.แล้วก็คือ
ค่ะ
HA filler นะครับคือ Hyaluronic Acid ซึ่งคำว่าฟิลเลอร์จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นภาพรวมทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น ซิลิโคนหรือว่าเป็นฟิลเลอร์สมัยก่อนที่มันอยู่ถาวรที่เป็นคล้ายๆพวกคอลลาเจนต่างๆนะครับแต่ว่าตัวที่ผ่านอย.ในปัจจุบันอย่างเดียวเนี่ยก็จะเป็น HA หรือว่า Hyaluronic Acid ซึ่งตรงเนี้ยส่วนใหญ่ในคลินิกก็ใช้กลุ่มพวกนี้กันอยู่แล้วซึ่งค่อนข้างปลอดภัยแต่ว่าการที่มันเกิดผลข้างเคียงต่างๆเนี่ยแสดงว่ามันเกิดขึ้นในเรื่องของเทคนิคต่างๆที่ฉีดหรือว่ามันไปอยู่ผิดที่ผิดทางเช่นเราให้ฉีดในชั้นลึกหรือว่าเราให้ฉีดในส่วนของบริเวณเนื้อเยื่อแต่เรามันไปเข้าเส้นเลือดมันก็เลยอุดตันทำให้เกิดเนื้อตายหรือว่าไหลเวียนไปอุดตันเส้นเลือดเลี้ยงตาทำให้ตาบอดได้ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากให้ดูในเรื่องของการเลือกฟิลเลอร์คือหนึ่งก็คือเรื่องของ ตัวคนฉีดด้วยนะครับส่วนใหญ่มักจะมีข่าวเนี่ยคือเป็นไปฉีดกันข้างนอก
หมอกระเป๋างั้นเลย
นะฮะล่าสุดนี้ก็หมอกระเป๋านะฮะเห็นที่เนื้อเน่าตรงบริเวณร่องแก้มอะไรเงี้ยฮะนะฮะหมอกระเป๋าซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องให้เป็นแพทย์แล้วก็แพทย์ที่มีประสบการณ์ในการฉีดนะครับหรือว่ารู้กายวิภาคเป็นอย่างดีนะครับอันที่2คือเรื่องของสถานพยาบาลคือฉีดในสถานพยาบาลเท่านั้นนะครับไม่ใช่ไปฉีดกันข้างนอกซึ่งพวกนี้แหละจะทำให้มีการติดเชื้อได้ง่ายนะครับเพราะว่ามันไม่มีการฆ่าเชื้ออะไรเลยและอันที่3คือผลิตภัณฑ์ต้องได้มาตรฐานด้วยนะฮะว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องเป็น HA filler แล้วก็ผ่านการรับรองของอย.ไทยและอย.นอกด้วยนะครับ
คุณจำฝากหน่อยได้ไหมคะ
แน่นอนว่าวันนี้มดดำว่าการฉีดการเติมเต็มอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะมันหากันเยอะมากในประเทศไทยอ่ะแต่เวลาคุณจะเลือกคุณต้องดูดีๆด้วยว่า เฮ้ยบางทีฉีดถูกแต่รักษาเนี่ยแพงกว่าค่าฉีดอีกมันไม่คุ้มกันโดยเฉพาะเวลาคุณจะเลือกหมอขอเอาหมอที่รู้สรีระหมอที่รู้แบบว่าโครงสร้างหน้าอะไรเงี้ยมันปลอดภัยสำหรับตัวเองดีกว่าไม่มีใครอยากแก่ไม่มีใครอยากเยินหรอกแต่ก็ไม่มีใครอยากอุบาทหรือแบบว่าอยากเละอยากเน่าอ่ะก็อยู่ที่ตัวเราเลือกแล้วล่ะเนาะ
ค่ะคุณหมอคลินิกตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ
คลินิกนะครับก็อยู่ที่ พหลโยธินซอย7ครับซอยอารีนะครับอาคารบ้านยศวดีอยู่ชั้น1เลยนะครับเข้ามาตรงซอยอารีปั๊บเนี่ยประมาณสัก200เมตรก็จะเห็นอาคารบ้านยศวดีละคลินิกจะอยู่ชั้นล่างสุดเลยนะครับอยู่ติดถนน
อืม
นะครับแล้วก็สาขานี้ก็อยู่ตรงโครงการ For You Park นะครับก็ออกจากเส้นบางนาตราดนะฮะลงทางด่วนแล้วก็ออกถนนเทพรัตน์แล้วก็ขับอยู่ประมาณสัก 200-300 เมตรก็ถึงละ